อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะวันที่ เจ็ด มิถุนายน ฟานเดอเบกต้องการย้าย ลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น อัลอิติฮัดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเอ็นโกโลกองเต้ที่หมดสัญญากับเชลซีแล้ว ดอนนี่ฟันเดอเบกต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ผ่านการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลเรียบร้อย อาร์เซนอล เชลซี ลิเวอร์พูล และแมนซิตี้ให้ความสนใจในตัวของโรมิโอลาเวีย กองกลางของเซาท์แฮมป์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนซิตี้ให้ความสนใจในตัวของเบนจามินปาวากองหลังของไบเยิร์นมิวนิก อัลอาลี ทีมดังแห่งลีกซาอุดิอาระเบีย ให้ความสนใจจะคว้าตัวริยาดมาเรสจากแมนซิตี้ไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เบร์นาร์โดซิลวาแจ้งกับเพื่อนร่วมทีมว่าจะต้องเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศวันเสาร์นี้เป็นเกมสุดท้ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เดวิด เดเคอาเป็นอีกคนที่รับข้อเสนอก้อนโตจากทีมในซาอุดิอาระเบีย แต่เจ้าตัวเลือกจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป เชลซีได้ติดต่อไปยังแปแชร์เพื่อพูดคุยอย่างเป็นทางการในการขอซื้อตัวเนย์มาร์ คิมมินแจได้บอกลาเพื่อร่วมทีมนาโปลีแล้วท่ามกลางข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แอสตันวิลล่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ หากแมนยูไนเต็ดพลาดการคว้าคิมมินแจ พวกเขาเล็งไปที่อาเซลดีซาซีกองหลังชาวฝรั่งเศสจากโมนาโกเป็นทางเลือกสำรอง เชลซีเบียดแย่งกับบาร์เซโลนาในการคว้าตัวกราบี้ไวก้ากองกลางของเซลตาวิโก้ ไบรตันตั้งค่าตัวของมอยเซสไคเซโดเอาไว้ที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ แอสตันวิลล่าให้ความสนใจในตัวเอเมริกลาป็อกกองหลังของแมนซิตี้และเปาตอเลสปากันหลังจากเบียเรอัล อาร์เซนอลกลับให้ความสนใจในตัวอีวานเฟรเนดาแบ็คขวาของเรอัลบายาโดลิด ชีคยื่นเทคผีรอบสุดท้ายขีดเส้นตายวันศุกร์นี้ ชีคจัสตินบินฮามัดอัลธานีได้ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เพื่อขอซื้อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกำหนดเส้นตายถึงแค่วันศุกร์นี้ ในการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เพื่อที่จะครอบครองสโมสรยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีก ชีคจัสซิมบินฮามัดอัลธานีได้ยื่นข้อเสนอโดยตรงต่อเจ้าหน้าที่สโมสรตระกูลเกลเซอร์และเรนกรุ๊ปซึ่งเป็นธนาคารสัญชาติอเมริกันที่จัดการการขายผีแดงมาอย่างยาวนาน เดลิเมลเปิดเผยว่าชีคจัสซิมได้บอกกับผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเขาให้เวลาถึงแค่วันศุกร์นี้ หลังจากนั้นการเสนอราคาจะยังคงอยู่ แต่จะไม่มีการเจรจาต่อรองกันไปมากกว่านี้อีกแล้ว การยื่นข้อเสนอครั้งที่ห้ายังคงเป็นการยึดครองทั้งหมดของสโมสรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้มีตัวเลขสูงกว่า หกพัน ล้านปอนด์ โดยจะล้างหนี้ของแมนยูและมีความคิดที่จะรวมเงินก้อนใหญ่เพิ่มเติมสำหรับการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานและการสรรหาผู้เล่นใหม่ คู่แข่งของชีคจัสซิมได้แก่เซอร์เจมส์แรดคลิฟมหาเศรษฐีปิโตรเคมีชาวอังกฤษ ตอนนี้ต้องรอดูว่าการยื่นข้อเสนอครั้งล่าสุดนี้จะเพียงพอโน้มน้าวใจให้ตระกูลเกลเซอร์ยอมปล่อยมือออกจากสโมสรได้หรือไม่ สำหรับตระกูลเกลเซอร์พวกเขาซื้อสโมสรมาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันห้า และประเมินมูลค่าไว้สูงถึง หกพัน ล้านปอนด์เลยทีเดียว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจคว้าตัวอักเซล ดีซาซี่กองหลังของโมนาโกตามการรายงานจากเลกิป สื่อฝรั่งเศส ผีแดงกำลังอยู่ในตลาดเพื่อหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ โดยแฮร์รี่แม็กไกวร์มีข่าวหนาหูว่าจะย้ายไปสเปอร์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ทีมของเทนฮากมองคิมมินแจเป็นเป้าหมายสูงสุดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก แต่ดีซาซี่ก็เป็นตัวเลือกสำหรับแผน บี ตามรายงานจากเลกิป ตอนนี้โมนาโกและแมนยูยังไม่ได้เริ่มพูดคุยอย่างเป็นทางการ แต่เชื่อว่าทีมจากลีกเอิงต้องการค่าตัว สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับกองหลังรายนี้ ขณะเดียวกันก็มีรายงานเสริมว่าผีแดง จะไม่มีปัญหาสำหรับการจ่ายในราคาดังกล่าว เพื่อคว้าแข้งวัย ยี่สิบห้า มาร่วมทีม ดิซาซี่ลงเล่นในลีกให้กับโมนาโกครบทุกนัดในฤดูกาลนี้ โดยทำไป สาม ประตู สาม แอสซิสต์จาก สามสิบแปด นัด แม้จะไม่ได้ติดทีมชาติฝรั่งเศสของเดชอง ในชุดฟุตบอลโลกที่ประกาศครั้งแรกเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่ดิซาซี่ก็ถูกเรียกไปลุยทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวในภายหลัง เนื่องจากเพรสเนลคิมเพมเบ้บาดเจ็บถอนตัวออกไป เขาลงเล่นไป สาม นัดในทัวร์นาเมนต์ปี สองพันยี่สิบสอง รวมถึงนัดชิงชนะเลิศด้วย ดีแคนไรท์แจ้งยังไม่ได้ตกลงย้ายซบทีมไหนทั้งนั้น ดีแคนไรท์มิดฟิลด์เวสต์แฮมบอกเองยังไม่ได้ทำข้อตกลงเรื่องย้ายทีมกับใครเลย โดยบอกว่าตอนนี้ขอฉลองแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกให้เต็มที่ก่อน กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนยังไม่ได้ตกลงที่จะย้ายไปอยู่กับทีมไหนทั้งนั้น หลังมีกระแสข่าวลือว่าเขาบรรลุข้อตกลงกับอาร์เซนอลได้เป็นที่เรียบร้อย กระแสข่าวการย้ายทีมของดีแคนไรท์รุนแรงอย่างมากตลอดหลายวันที่ผ่านมา หลังจากลือกันว่าเขาอยากย้ายไปอยู่กับทีมที่ใหญ่ขึ้น โดยที่อาร์เซนอลกับแมนยูไนเต็ดคือสองทีมที่มีข่าวกับเจ้าตัวมากที่สุด ซึ่งมันก็เคยมีรายงานว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับแข้งรายนี้ได้แล้ว ดีแคนไรซ์ตอบหลังพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกว่า มันยังไม่ถือว่าเราอำลากันแล้ว มันมีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของผมเยอะมากๆ และจริงที่ว่ามีทีมอื่นที่ให้ความสนใจในตัวผม แต่ฟังนะตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ผมยังเป็นนักเตะของเวสต์แฮม และผมยังเหลือสัญญาอีกสองปี ผมรักทุกช่วงนาทีที่เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ และทุกนาทีที่ได้เป็นกัปตันทีมให้กับสโมสรแห่งนี้ คุณจะเห็นได้เลยว่าผมยิ้มอย่างมีความสุข เรื่องการย้ายทีมไม่ใช่ประเด็นหลัก สิ่งสำคัญคือเรากำลังฉลองกัน มารอดูกันดีกว่าว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง พรีเมียร์ลีกจองสามที่ แรมเดล นายทวารมูลค่าสูงที่สุดในโลก ซี อี ไอ เอส ระบุออกมาว่าแรมเดลจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเจ็ดจุดหก ล้านปอนด์ หลังสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ และใช้เวลาไม่นานก็แย่งมือหนึ่งในทีมปืนใหญ่ไปจากแบร์นด์เลโน่ ก่อนพาทีมอาร์เซนอลคว้าอันดับ ห้า ของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นแรกของเขา จากนั้นในซีซั่นที่เพิ่งจบลง แรมเดลเกือบพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยแรกของสโมสร นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ แต่สุดท้ายถูกแมนซิตี้ปาดหน้าเข้าเส้นชัย โดยไอ้ปืนใหญ่ได้รองแชมป์ ขณะที่ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษทำผลงาน สิบสี่ คลีนชีตจาก สามสิบแปด นัด สำหรับมือโกลที่มีมูลค่าสูงที่สุดอันดับสอง ซี ไอ อี เอส ยกให้เป็นจารุจิ โดนารุม่าของปารีสแซงต์แชร์แมง หกสิบสี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ ซีซั่นที่ผ่านมาในด่านวัย ยี่สิบสี่ พาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงได้สำเร็จจากการเก็บ สิบสาม คลีนชีต เสียประตูในลีก สามสิบแปด นัดรวม สี่สิบ ประตู ถัดมาในอีกอันดับ สาม ที่เหลือตกเป็นของอาริซงเบเกอร์จอมหนึบจากลิเวอร์พูล ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์ ดิโอโกคอสตาผู้รักษาประตูจากปอร์โต้ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ และแอเดอร์สันในด่านจากแมนซิตี้ สี่สิบแปดจุดเก้า ล้านปอนด์ ซึ่งมีโอกาสคว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้